สวัสดีครับอาเล็ก-ธีรเดชครับผมรับบทเป็นณไทยครับ
เฮ้ย
อะไร
คุ้งอ๋อเออว่ะ
ถูก
อาไทยมันผม
สวัสดีครับอาเล็ก-ธีรเดชครับผมรับบทเป็นอาคุ้งครับผม
มิ้นท์-รัญชน์รวีค่ะรับบทเป็นกี้ค่ะ
ผมมาร์ช-จุฑาวุฒิครับรับบทเป็นอาไทยครับ ต้องเตรียมตัวเยอะครับ character เรื่องนี้มันค่อนข้างไกลตัวผมแล้วก็ ยาก ก็ต้อง ใช้เวลากับมัน
หนังบู๊เรื่องแรกค่ะในละครก็ไม่เคยเล่นบู๊มาก่อนก็ยากค่ะยากมากๆเพราะมันมีจังหวะมีภาพด้วยมี กับคู่ด้วย
ผมจะขยายความเรื่องกับคู่ด้วยมันเลยทำให้ยากขึ้นเพราะว่าในเรื่องอ่ะที่เขาต้องบูด้วยเนี่ย
มึงออกไปก่อนเดี๋ยวมึงไม่ได้บู๊กับเขามา
ในเรื่องเสียงผมเข้าส่วนใหญ่เขาบูกับพี่แล้วพี่คือทำให้มันยากขึ้น ถูกปะ
พี่ทำให้ยากขึ้นเหรอ
เมื่อกี้พี่เขากุ้มหัวอย่างเงี้ย
พี่ทำให้ยากขึ้นเหรอ
ง่ายขึ้นค่ะทั้งพี่มาทั้งพี่อเล็กเลยค่ะมันง่ายขึ้นมากเลยค่ะ
หนูได้บู๊กับเขาด้วยเหรอ
ใช่ เขาคอยมาปรึกษาไง
อ๋อ
ว่าต้องเข้าฉากกับพี่ต้องทำยังไงไง
มึงอยู่กับกูตลอดนะ ไม่เห็นน้องมิ้นมาหามึงเลย character ตอนนั้นมันจะไม่ได้ซีเรียสมากแต่ว่าเรื่องเนี้ยทุกคนรอบตัวเนี่ย comedy หมดเลย เห็นปะยกเว้นคุ้งบทคุ้งค่อนข้างดราม่าแล้วก็ต้องเป็นคนที่แบก ตระกูลแบกพรรคเอาไว้อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเพราะว่าไอ้นี่ไม่ช่วยอะไรเลย มันก็เลยแตกต่างกันหน่อยมันจะไม่ได้มีแค่ action comedy แล้วมันจะมีในเรื่องของ part ดราม่าเข้ามาในเรื่อง
ถ้าเราสัมภาษณ์ผมขอถอนตัวกลางคันได้ไหมครับ
ได้
ออกไปเลย
อนุญาต
เสียงพี่ยังนะ
เอาไมค์ขึ้นมาด้วย
เอาเด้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 
ก็ค่อนข้างยากครับผมเพราะว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันบ่อยๆ
คือที่บอกไม่ตรงกันน่ะแต่ว่าพี่ลงอ่ะเขาเปิดกว้างให้เราแบบออกแสดงความเห็นไงเขาค่อนข้างจะให้พื้นที่กับเราในการทำ character เนาะเขาก็แบบไปโฟกัสกับภาพกับจังหวะอะไรไป
อย่างที่มาร์ทบอกอ่ะคือพวกเราอ่ะผมกับเอ้าอะไร <laughs> บางทีมันก็แบบเหมือนใน dialogue หรือในบทอ่ะเราก็แบบชอบคิดขึ้นมาได้หน้าเซตก็จะชอบเสนอเขา
เอาจริงก่อนจะฝากหนังนะครับก็ขอโทษนะครับที่ตลอดการสัมภาษณ์นี้อาจจะแบบมีนอกเรื่องไปบ้างแต่ว่า ฝากแฟนๆเมเจอร์ก็อย่าถือโทษโกรธกัน
ก็หนังมันเป็น comedy เราจะมาสัมภาษณ์ซีเรียสอะไรล่ะ
ใช่ใช่
เป็นไงเป็นไงมิ้นบอกใช่ใช่
แล้วเมื่อกี้ไปเหวี่ยงใส่คนดูทำไม เหวี่ยงใส่มึง
ทุกคนติดตามหนัง
ไชน่าทาวน์ผู้ว่ากรุงเทพบอกกับ ไชน่าทาวน์ชัชชาติ
<laughs>
นั่นมันชัดๆไม่ใช่ชาชาฝากติดตามด้วยนะครับ
ใช่ด้วยค่ะชาชาค่ะ
18 มกราคมนี้ที่ Major Cineplex ครับ
ใช่ครับชวนเพื่อนชวนพี่ชวนทุกคนไปดูกัน
มันจบที่กูสวยแล้ว
อ้าวก็ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยก็ขอพูดบ้างดิ รับรองว่าตลกแน่ๆ ตลกกว่าที่สัมภาษณ์เนี้ยแน่ๆ
ถ้าเกิดว่าเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมด้วยถ้าเกิดว่าซีนไหนดูแล้วชอบ หรือว่าตลกเนี่ยนั่นคือซีนที่พวกผมคิด
โอ้โห หลุดมาขนาดนี้แล้ว ต้องเปลี่ยนอดีตให้ได้นะกี้ เพื่อตัวแกและครอบครัว